วันนี้ผมจะมา
แกล้งย่า
ครับผมจะทำมันโทรศัพท์ตก แต่ว่าไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คือโทรศัพท์นะครับ
ใช่ครับจำลอง
ผมถือมา แล้วผมก็จะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ทำอันนี้ตกแล้วโทรศัพท์มันก็ยังไม่พังครับ แล้วผมก็จะแกล้งย่า
ว่าโทรศัพท์ตกแต่ว่าคุณแสงต้องเอาไปซ่อนไว้ด้านหลังเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับ แต่ก่อนคุณแสงต้องบอกว่า โทร หยิบโทรศัพท์มาเล่นดีกว่าโอเคไหมให้ย่ามองเห็น แล้วตอนมาตกคุณแสงก็บอกว่าโทรศัพท์ตก เคียบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นครับขออภัยด้วยครับ
เอาเป็นไม้ค่ะ ไม้เกาหลัง
ไม่ครับมันไม่สมจริงครับต้องเอา แว่นตาครับ เฮ้ยโทษครับต้องเอาแว่นตาครับ แว่นตาไปครับแว่นตา
โอ้เอาแว่นตา ดีกว่า ย่า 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 เอาแว่นตา อ้าตก มามือ
โอ้ my god ใครอยากให้ทำคลิปแกล้งแบบของตกเป็นของประจำครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับใช่ไหมครับ
ถ้ายอดวิวถึง2 ล้าน subscribe เราจะทำอีกครับ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ฮู้